เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม On One Day นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ต่อจาก part ที่แล้ว มันไม่ต่อหรอก ก็คือ part ที่แล้วผมไปเล่น Minecraft หลังไมค์มา คือมันเป็นอะไรไม่รู้ มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้ มันเล่นไม่ได้เลย ต้องได้แบบลบทิ้งแล้วก็สร้างโลกใหม่ ผมก็เลยมาเริ่มต้นใหม่เลยตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งนะฮะ คลิปนี้ แล้วก็จะมาสร้างโลกกันใหม่เลยครับผม แล้วก็จะมาเล่นกันนะฮะ สร้างโลกใหม่กันเลย เริ่มใหม่เลยนะ มันเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันขึ้นแบบ กดเข้าไปแล้วเข้าไปอีกมันก็เข้าไม่ได้ ก็คือแบบ อืม จบแล้ว เจอปัญหา ก็เลยแบบ เออ ไหนๆก็ยังไม่ได้สร้างบ้าน ยังไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไร เราก็มาเริ่มใหม่กันเลยนะฮะ มาแล้วนะ เราก็เกิดมาแล้วครับผม อยู่กับที่ราบรื่น เราก็จะไม่ไปอยู่กลางเกาะกลางทะเล อย่างกับคลิปก่อนๆนะฮะ มาผมก็วิ่งใส่ข้าวเลยอันดับแรก เราก็จะทำฟาร์มก่อนนะฮะ เพราะผมอยู่ใกล้ต้นหญ้าไง ก็เลยจะเอาก่อนเลย ไม้ก็อยู่ข้างล่าง โอ้ ทำเลตรงนี้ดีนะ มีแกะมีไก่ให้ด้วย พอดีเลยทำฟาร์มก็จะได้ง่ายด้วย โอเคเลย แล้วก็จะไปตัดไม้ก่อนในอันดับแรก ตัดไม้มาทำของก่อนนะฮะ แล้วก็ได้ไม้มาแล้ว ผมก็จะทำกล่องเลยนะ กล่องคราฟเลยนะ ไม้หมดเลย กล่องคราฟอันนึง ไม้นี่มา สองอันมา ที่มันทำอาวุธยังไม่ได้ มันต้องวางกล่องก่อน โอเค ก็จะทำอาวุธก่อน ขวานมา ที่ขุดดินมา ที่ทำฟาร์มมา โอเค แค่นี้ก่อน ในค่ำคืนแรกเราก็ต้องทำนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไก่แถวๆนี้ เสียงอะไรวะ เสียงยังหลอนนะ เสียงเมื่อกี้ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ ฟิงมาเลยไง เหมือนใครกำลังใช้เวทมนต์หรือเปล่า เราก็เคลียร์หลุมก่อน เพื่อไม่ให้ไก่หนี เราจะเอาไก่ลงมาในนี้ เพื่อเวลาจะหาของหาเออไม่ใช่ดิ เฮ้ยมันทำไมไม่รู้ไปข้างล่างวะ โหมีถ่านด้วย นี่คอไก่ อย่าเพิ่งก็แล้วกันอย่าเพิ่งเอาไก่ก็แล้วกัน งั้นก็มาเอาถ่านก่อน โหยังเยอะโอเคเลยเจ๋ว แล้วก็ไม่ได้เสียเวลาที่จะเผาไม้นะแล้วก็ได้ถ่านมาเลยไงเจ๋งมาก เก็บกันรัวๆนะฮะขุดรัวๆเลยโอ้โหมีทองแดงด้วย ทำไมมันขุดนานจังวะ ขุดนานมากเลย ขุดอย่างนานเลย ขุดนานนิดนึงนะฮะ ขุดจนอันนี้แตกก่อนแล้วก็เราไปสร้างใหม่มาแล้วค่อยเรามา อัปเกรดที่ขุดดินเรา ผมเล่นใน iPad นะฮะ ไม่ได้เล่นในคอมนะไม่มีคอมนะครับผม <laughs> ไม่มีคอมนะฮะ ใน iPad ไปก่อน เอ้า เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาทางขึ้นก่อน โอเคอันนี้ก็พังเลยพอดี แล้วก็จะไปเอากล่องมาเรามาเลยนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกวันนี้ไก่ก็ยังไม่ได้หรอกสงสัยน่าจะได้ขุดขุดพื้นก่อน ไม่เป็นไรขุดพื้นก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหานะ ทรัพยากรต้องมาก่อน ไหนกล่องเราอยู่ไหน วางเลย นี่ไงมาแล้วครับที่ขุดดินอัปเกรด แล้วก็จะมาพื้นกันยาวๆไปนะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรเข้ามาในคลิป ด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือผม ไม่ได้อยู่คนเดียว <laughs> มีมาหลายคนมันเป็น หอพักรวมไม่ใช่หอรวมหอพัก ห้องนึงกันอยู่กันหลายคนไงอยู่ประมาณเก้าคน นั่นแหละก็อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาในคลิปด้วยก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดอาจจะไม่มีเสียงนะเพราะผมเล่นเกมเกมดึกไง เล่นเกมดึกสักหน่อยก็อาจจะไม่มีได้ยินเสียง แต่ตอนนี้มัน มันหัวค่ำไปประมาณทุ่มหนึ่งอะตอนนี้ แล้วก็ดูทีวีดูอะไรกันไง ก็จะมีเสียงเข้ามาในคลิปหน่อย ขออภัยมาณที่นี้ หมดแล้วครับผม โอเค เราก็หมดแล้วนะฮะ กับการฟาร์ม คอกไก่เรา แล้วก็ย้ายที่ไปทำคอกไก่ที่ใหม่ดีกว่า ทำตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ คอกไผ่ คอกไก่มหาปลัย คอกไก่ของ ON one day นะผม ยังไม่คิดนะทำไปดูก่อนไม่น่าคิดทีหลัง มันจะได้ไม่ค่อยหนักนะครับมันไม่ชินมือเพราะอย่างนี้นี่ไอ้ อาจจะมีการซึ่งซึ่งนิดหน่อย ไหนล่ะ ที่ล่อไก่เรา ไก่เอ้ยไก่ ไก่เอ้ยไก่ เห็นไหม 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 เห็นแล้วก็ตามรอมานะนะไก่นะ แล้วก็จะพานายเข้าไปในที่อยู่ของนาย นายก็จะปลอดภัยจากพวกสัตว์อันตรายหรือพวกอะไรที่มันมากินตุ๊กแกไง โอเค นั่นแหละ แจ๋ว ปิดไว้ เดี๋ยวไปหาเพื่อนมาให้นะ รอก่อน ไอ้เย็ดขี้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันตัวอะไรวะ เบบี้ ซอมบี้ โอ้โห มันลอยน้ำเล่นอะไรตรงนี้ แม่หนูเอ้ย แล้วไก่ตึกตัวหนึ่งไปไหนวะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆ นะ เห็นอยู่นะแวบๆเมื่อกี้นะไก่นะ โอ้ อาจจะมีกระตุกซะหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเล่นใน iPhone เนี่ยไม่ ไม่กระตุกนะ แต่มันจอเล็กผมมันว่ามันเดินยากกว่าใน iPad ไง ก็เลยต้องจำใจเล่นในนี้แหละ มันไม่ ถึงมันจะแหลกแต่มันก็เล่นง่ายกว่า อาจคล่องแคล่วกว่า เอ้า ไก่หาย เมื่อกี้เจอกันอยู่ สองสาม ตัวนะ ผมเดินมาแรกๆอะนะ ไม่เจอแต่แกะว่ะ สงสัยจะได้ปลูกข้าวแล้วมั้งเนี่ย จะเลี้ยงวัวไง เลี้ยง ปลูกข้าวก่อนกันนะ ไก่ไม่เจอไง ไม่เจอไก่ไงครับ ไม่เจอไก่ จะเลี้ยงวัวก่อนงั้นนะ เดี๋ยวผมจะได้ไก่ก่อนน่ะ เผื่อได้เอาขนมันมาทำธนูไง อะไรวะเนี่ย ทำไมผีมันเยอะจังวะแถวนี้ เฮ้ย นี่เพิ่งเกิดนะเว้ย เฮ้ย เพิ่งเกิดก็เจอผีไปแล้ววะ มัน มันค่ำแล้วไง ผมลงหลุมก่อนนะ เผื่อเจอสิ่งอะไรไม่ดี อะไรแปลกปลอมมา เดี๋ยวผมจะโดนคิว มาคราฟไฟกันนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห ได้เลย เจ๋ว งั้นเราก็เอานี้เลยก็แล้วกัน ไฟไม่มีวันดับ มันกินได้ไหมเนี่ย เห็ดน่าจะกินไม่ได้นะ เห็ดอันนี้ ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน มันก็ต้องได้ทำอยู่ดีแหละ ไอ้ที่คบเพลิงเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันจะแย่เอา โอ้โห วิ่งผ่าไฟตัวเอง โอ้ อะไรวะเนี่ย ไฟตัวเองก็วิ่งผ่าได้ไงแล้ว ซุ่มซ่ามจริงเลยเรา ฟาร์มแล้วนะ เริ่มฟาร์มแล้วผม มันจะขุดดินกันยาวๆ เนื่องจากเรา เราอยู่ในถ้ำ ไม่ใช่หรอก เพื่อให้มันข้ามคืนแรกอย่างปลอดภัย เราต้องหาทรัพยากร มันพออยู่พอกินมันพอได้ก่อนเออมันพอใช้ก่อนนี่เดี๋ยวขึ้น ไม่พร้อมกับสัตว์ประหลาดนะเออ ไม่พร้อมสัตว์ฟาร์มก่อน พอแล้วก็ไปบวกกันกัน ขุดกันยาวๆนะ ขึ้นเลย โอเค หมดแล้วก็อุดไว้ แปะไว้ก่อน มันเป็น โอ้โห นั่นไง อยู่ข้างบนมี ลืมดู ทำให้มันเป็นระเบียบกันแป๊บหนึ่ง ไป น่าจะเช้าแล้วนะ ผมว่า โหปะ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  เรียบร้อยเช้าแล้ว แล้วก็วางเหล็กเพิ่ม แล้วเราก็ไปทำภารกิจของเราในการทำฟาร์มต่อนะ ไปแล้วนะครับผม โอ้โห นั่นมันตัวอะไรนะ นั่นไงไก่เจอแล้ว วิ่งอ้อมก่อน ผมไปเจอ creeper เมื่อกี้ มามาไก่ไก่ไก่ มาทางนี้ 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 เราจะพานายไปหาเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนนายจะเหงา เรามีเพื่อนให้นายอยู่ตัวหนึ่ง ตามเรามา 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 เอาตามเรามา ตามเรามา โอเค ตามเรามา เห็นเราไหม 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 โอเค ตามมา มาขี่ตามมา เข้ามา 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 โอเค ให้อาหาร ป้อนอาหาร โอเค นี่แหละ บ้านพ่อแก่ บ้านไก่นะ ต่อไปแล้วก็จะมาทำบ้านแกะกันนะครับผม นี่ไงคอก คอกอะไรนะ คอกแกะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เจอหมาว่ะ ผมเจอหมานะ หมาอยู่ฝั่งนู้น เอาเอาเอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อยู่ดีก็วิ่งใส่เรา นาย นายจะฆ่าเราหรือเปล่า โอ้โห เยลลี่ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย มันเยอะจัง โอ้โห เยลลี่ ฆ่าเยลลี่แล้วได้อะไรเนี่ย สลามเหรอ โอ้โห บ่อผีนี่ว่ะ มันบ่อผีนี่ว่ะ ผีเต็มเลยไง เดี๋ยวผมปิดประตูไว้ก่อน เผื่อมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในคอก คอกแกะผม เฮ้ย เรายังไม่มีอะไรกินเลยว่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครเปิดประตู โอ้โห มันยังไม่เต็มที่อ่ะ หรือว่าเต็มแล้ววะ เต็มแล้ว โอเค ปลูก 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 แกะ แกะ โอเค แกะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ถือ สามง่ามด้วยอ่ะ โพไซดอนหรือเปล่าวะ นี่มันตัวอะไรวะ สามง่ามเลยไง มันจะโหดขนาดไหนวะ ลองเซ็งดูไหม สับโพโอ้โห สามงามโอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่เอาอะไม่เอาอะมันยิงไกลอะครับลดไปอย่างเยอะอะเกาะไม่มีอะ โอ้โหอย่างโหด ลดเป็นสี่ดวงเลยอะโคตรเจ็บ เจ็บมากทำไมมันแถวแถวนี้มันผีเยอะจังวะ ผีเยอะจัด เกเกเกมาทางนี้เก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  มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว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 มาทางนี้เร็ว โอ้โหมันตามเรามาด้วยไอ้สามงามน่ะ มา เรามีเพื่อนมาให้นาย ตามเราเข้ามา แกมาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็วมามาเออนั่นแหละไปขอโทษ มาทางนี้มาทางนี้แก โอเคไปลงมาเลย จะออกมาทำไมล่ะหนู ผมกลัวมันโดนมันปาใส่หน้าผมจังเลยอะ อาหารยังไม่ได้มีกินเลยนะฮะ ที่แบบมองมาไกลก็เจอได้ไงบ้านเราอย่างนี้ไง เอาให้หมดเอาให้หมด ผมยัง <tsk> ไม่มีอะไรเลยอะ ข้าวก็น้อย หิวแล้วเนี่ย ว่าจะเอา ของไปให้สัตว์ตัวเองไม่มีข้าวกินแล้วตอนนี้นะ เริ่มวิกฤตหิวข้าวแล้ว ได้เนื้อได้เนื้อมาชิ้นเดียว โอ้ ไม่ได้ทำฟาร์มทำอะไร วิ่งเร็วไม่ได้นะครับเนื่องจากหิวข้าว เราก็จะกลับไป กินเนื้อหมูไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อแกะกันมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่เราได้มาน่ะ โอ้โหเหล็กเยอะแล้ว แล้วก็เอาเนื้อแกะไปใส่นะครับผม มีอันเดียวก็กินอันเดียวไปก่อน ได้เหล็กมาแล้วก็ทำที่ขุดเหล็กเลย เฮ้ยทำโล่กัน ทำโล่เสร็จ อาวุธเราก็ใส่ดาบก่อนเลยใส่เกราะใส่เกราะเหล็กได้ไหมวะ เกราะมันไม่มีประโยชน์อะจริงๆอะ โอเคครับ เหล็กสี่แล้วมันก็ทำแล้วนะแต่เหล็กเรามีสี่เลยไม่มีไม่ใช่ โอเคครับผมก็ได้ซื้อกล่องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุกหรือยัง รู้สึกหิวมาก โอ้โห ขึ้นมานิดนึง สงสัยต้องได้กินเนื้อซอมบี้ไปทั้งชีวิตวะ โอ้โห โอ้โห เขียวเลยไง ใส่โล่นะครับ ใส่กางเกง ใส่รองเท้า แล้วก็ใส่เสื้อ อ๋อ ตัวขาวจะหมดตัวแล้ว มันมีเหล็กอยู่ห้าชิ้น ห้าชิ้นทำอะไรได้ นี่ต้อง เอ้า อันนี้ เอาดีกว่าห้านี่วะ ห้าก็ได้นี่วะ เออ โอเคเลย เราก็ได้ทั้งตัวนะฮะ โอเค เราก็ได้มาทั้งตัวเลยนะครับผม แต่เราถ้าจะทำที่ขุดเหล็กมากกว่า เผื่อเราไปเจอเพชรนะครับ ไม่เป็นไร เราก็จะออกไปฟาร์ม ก็จะออกไปสเตล ออกไปล่า ออกไปล่านะฮะ ไหนสามงาม ไปไหนแล้ว ไม่ ไม่อยู่เลย หายไปแล้ว นี่เนี่ย เราจะมาทำบ้านเราอยู่แบบบนเห็ดหรือบนอะไรดี แถวนี้แหละ โอ้โห ทำเลดีมาก โอ้ วัวสองตัวเลย โอเค งั้นเราก็จะมาทำคอกวัวกัน นั่นไงเจอแล้ว สองตัวเลย มาเห็นข้าวในมือเราไหม มากับเรา ถ้าอยากกินข้าวกับเราก็มากับเรา โอเค ตามเรามา ตามมา แกะก็มา มาให้หมดเลย ตามเรามา ตามเรามา ลงมานะครับ โอเค ดีมาก จะวิ่งตามเรามาทำไม โอ้โห ลืมไปว่าทางนี้ปิดสูง โอเคนะฮะ แล้วก็ทำคอกวัวเสร็จแล้วนะฮะ ก็คือเราต้องหาข้าวมา แต่แกะมันอยากลงไปก็ช่างมันเถอะครับ ก็ปล่อยมันไปอยู่กับวัวนั่นแหละ โอ้โห ผี โอ้โห เราเจอมันแล้วไอ้สามง่าม โอ้โห มันไม่ตีเราอะ แจ๋วเลยมันไม่ตีเรา แจ๋วมากเพื่อนที่นายไม่ฆ่าเรา เมื่อกี้นายปาเราดอกนึงนี้ลดไปสี่หลอดเลยนะ โอเคครับผม ได้อะไรจากมันมา ไม่ได้อะไรนะ แล้วก็ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หอย ไม่ได้หอยจากมัน โอเคครับผม แล้วก็จะไปปิ้งปลา โอ้ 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 ผมต้องทำบ่อน้ำไว้ข้างๆผมหรือเปล่าเนี่ย ถ้าโดนไฟไหม้บ่อยๆขนาดเนี้ย เสียงอะไรวะ จ้า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ผมจะมาทำฟาร์มอะไรต่อก็ติดตามผมดูใน part หน้านะครับผม คลิปนี้ก็มาได้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ